ทักทายสวัสดีในช่อง Lady Mango นะคะเพื่อนๆ ฮัลโหล ฮัลโหล กับข้าวตอนเย็นเสร็จแล้ว ข้าวตอนเย็นเสร็จแล้ว วันนี้เด็กๆอยู่ในบ้านกันนะคะ เพราะว่าบรรยากาศข้างนอก มันเป็นอย่างไร นะ เต็มหน้าบ้านเลย น้องหิมะมาเที่ยวเต็มเลยเพื่อน นี่ น้องนกก็โอ้บอก ได้โอกาส มากินอาหารกันละ เพราะว่าน้องนกบอกว่า น้องแมวอยู่ในบ้านกัน เพราะหนาวใช่ไหม น้องนกบอกดีเลย ได้โอกาสกินอาหาร อยู่ในบ้านกันลูกมันหนาวนะ อันนี้น้องผัดซีอิ๊วนะ อันนี้คุณแครกเกอร์ คุณไพเปอร์นะคะ กับข้าวเสร็จแล้ว สามีกลับมาบ้านแล้ว เตรียมทานข้าวกัน อบอุ่นเพื่อนข้างนอกหนาวมาก ดูน้องนกเต็มเริ่มมาแล้ว เริ่มมาเต็มเลยเห็นไหม สวยงามธรรมชาติ นี่ บ่งบอกความสมบูรณ์ บอกเฮ้ย ใจเย็นๆอยู่ในบ้าน ปล่อยน้องนกกินอาหารกันมั่ง ใช่ไหมพวกเรา รู้จักแบ่งปันให้น้องนกได้มีโอกาสได้กิน อาหาร นี่ เห็นไหม เนี่ยตัวน่ารักน่ารักเพื่อนๆ นี่ นี่กับข้าวเย็นนี้เสร็จแล้วเพื่อน อันนี้ของคุณสามี อันนี้ของเอ อันนี้ของน้องสาว อันนี้ของคุณพ่อ นี่ มีแค่นี้ กินแค่นี้ก็อบอุ่นแล้วนะคะเพื่อนจ๋า อุ๊ย กระโดดไว้เชียร์ ผัดซีอิ๊วลงมาลุกมา ลงมานี่ นี่ ลงมาดูน้องนกลงมา หูตั้งเลย มานี่ลงมา ผัดซีอิ๊ว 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 Come here ผัดซีอิ๊ว Come on มาดูนกลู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 กมาดูนกลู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 ก เชื่อฟังแม่ทีลูก จะออกไปกันใช่ไหม จะออกไปอีกหนึ่งรอบใช่ไหม <laughs> พร้อมยัง ออกไป ไปไหม ไปนะเพื่อนๆ นี่บรรยากาศ โอ้ย เออน้องๆบอกโอ๊ย ขอเวลากินอาหารหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเปิดประตูแป๊บนึง เดี๋ยวน้องๆก็เข้าบ้านเพื่อนเพราะว่า บรรยากาศน้องน้องแมวไม่น่าเดินเล่น เพราะมันเปียกมันแฉะน้องแมวก็ไม่ค่อยชอบเนาะเพราะแกเลียคงเลียขนเงี้ยมันเปียกไง ใช่ไหมคะ เด็กๆ ชื่นใจยังออกมาเนี่ยฮะแต่ละตัวเนี่ย ชื่นใจกันยัง โอ้บอกชื่นใจมากเลย ดู เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียงอันนี้ ที่ทำความสะอาดถนนเพื่อน เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมมาชมทางนี้ดีกว่า อ่ะ เข้าบ้านดูไป อ่ะเข้าบ้าน เดี๋ยว พาเพื่อน มาชม นี่ ที่เขาทำความสะอาดหิมะกัน เห็นไหม เออ นี่ เป็นประมาณนี้ อู้อู้พ่อกำลังเก็บฟืนนั่น นี่ ป๊าป๊า มาทำความอบอุ่นในบ้านนะคะ เฮ้ย หนาว โอเคไพเปอร์เข้าบ้านไปลูกปะไพเปอร์เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้าน ไม่เข้า นางยังไม่เข้า โอเคค่ะเพื่อน หนาวนี้ที่อเมริกาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย